สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะวิธีการสร้างไฟล์งานนะคะ หรือว่าสร้าง job งานนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Nikon รุ่น ดี ที เอ็ม สี่ห้าสอง ซี ค่ะ หลังจากที่เราตั้งค่ากล้องเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการนะคะ กดเข้าไปนะคะที่เมนูนะคะ และเลือกไปที่หนึ่งนะคะ โดยใช้ลูกศรเลื่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการนะคะตั้งชื่อไฟล์ job ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือหรือว่าตัวเลขได้นะคะ โดยกดที่ปุ่มโหมดนะคะ ให้สังเกตตัวอักษรข้างบนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวหนังสืออยู่นะคะ ถ้าเรากดหนึ่งครั้งก็จะเป็นตัวเลขนะคะ ค่ะหลังจากที่เราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากด Enter ได้เลยค่ะ กดโอเคค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะดูจ็อบงานของเรานะคะ ให้เรากดที่เมนูอีกครั้งค่ะ และเลือกที่ job นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจ็อบงานนะคะ ที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะลบให้เรากดที่ตัวนี้ได้เลยนะคะ เอ็ม เอส อาร์ สอง เพื่อ delete นะคะ ถ้าเราต้องการลบก็กดที่ เอ็น จี delete ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะสร้างไฟล์งานอีกครั้งนะคะ ให้เรากดที่ create ตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่ เอ็ม เอส อาร์ หนึ่ง ค่ะ แล้วเราก็ตั้งชื่อไฟล์งานของเรานะคะ แล้วให้กด enter ค่ะ กดโอเคค่ะ และเราก็จะได้ไฟล์งานของเราทั้งสองไฟล์งานนะคะ และเราก็จะสามารถใช้งานนะคะของกล้อง Total Station ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการสร้างไฟล์งาน job ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ